ที่ที่อาจารย์เห็นคือท่อนะตัวนี้คือท่อสำนักไหนครับ
ท่อ เล็กเมืองนนท์ครับ
เล็กเมืองนนท์เป็นสำนักที่ทำแข่งกับแดงบางทรายไหม
ครับ
สวัสดีครับพบกับผม Nick Rider นะครับวันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมารีวิวรถของลูกศิษย์นะครับคือเจ้า KR นะครับตัวนี้ตำนาน 2T นะครับจี๊ดจ๊าดโดนใจวัยรุ่นชอบนะครับ รายละเอียดตัวรถนะครับค่อนข้างที่ตั้งแต่ผมรีวิวรถสองจังหวะมานะคันนี้ผมรู้สึกว่า สวยนะลงตัวมากเลยนะครับถือว่าเห็นแล้วรู้สึกว่าอยากได้เลยนะครับอยากขายหกห้าศูนย์ทันทีเลยนะ นะเรามาให้ลูกศิษย์ผมไล่รายละเอียดตัวรถว่าแต่งอะไรบ้าง
ครับ
อ่านักเรียนครับตัวนี้ได้ทำอะไรไปบ้างนะ เอาที่ที่อาจารย์เห็นคือท่อนะตัวนี้คือท่อสำนักไหนครับ
ท่อ เล็กเมืองนนท์ครับ
เล็กเมืองนนท์เป็นสำนักที่ทำแข่งกับแดงบางทรายไหม
ครับ
ตัวนี้อัตราเร่งดีไหมครับ
ดีครับ
คือเสียงมันต่างจากค่ายแดงบางทรายไหม
โหดกว่าครับ
เสียงมันจะโหดกว่าใช่ไหมครับ
แรง
อาอาจารย์อยากรู้ถึงรายละเอียดของเครื่องเครื่องยนต์นะเครื่องยนต์มันคือเครื่องยนต์สองจังหวะที่มีระบบอะไรครับ ที่เขาบอกว่าวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนคืออะไร
ครับ
ระบบวาล์วตรงไหนมันชี้ให้หน่อย
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้ใช่ไหมครับเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าชื่อว่าอะไรตัวนี้
ครับ
อืม
วาล์ว
วาล์ว release วาล์วหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอาจารย์ไม่แน่ใจเป็นชุดวาล์วเหรอ
วาล์วครับ ครับแค่วาล์ว
สองจังหวะที่ ถ้าเกิดรอบมันถึงวาล์วตัวนี้ก็จะเปิดใช่ไหมครับอ๋อ
ครับ
งานตัวนี้เขาเรียกว่าเสื้อที่อันนี้ทำขึ้นมาพิเศษหรือว่าเสื้อเดิมครับเนี่ย
เดิมครับ
เดิมไปทำการยิงทรายใช่ไหมครับนะ
ยิงทรายครับ
อ๋อตัวนี้ใช้คาบูเดิมไหมครับเนี่ย
คาบูเคเหลี่ยมครับ
คาบูเคเลียมต่างจากคาบูเดิมยังไงเนี่ย
ปากใหญ่กว่าครับ
ปากใหญ่กว่าทำให้การดูดอากาศแล้วก็อันนั้นได้ดีกว่าใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อตัวนี้นี่ไล่น็อตไทเทเนียมของแท้ไหมเนี่ยน็อตทอง
ธรรมดา
ธรรมดาสีทองเฉยๆใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อโคตรแนวเลยครับสตาร์ทเท้านะฮะ เครื่องยนต์นี่เป็นฝาครอบเครื่องยนต์ที่ทำสีมาเลยสีเดิมนะ
ทำสีครับ
เป็นสีเขาเรียกว่าสีบอลมุกหรือเปล่าครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้เป็นหม้อน้ำใช่ไหมครับเนี่ย
ครับหม้อน้ำมีเนียม
อ๋อนี่นะเพื่อนๆครับดูครับเป็นหม้อน้ำมีเนียมของแท้นะฮะ นี่ครับเห็นปั๊มน้ำผมก็เลยถามเด็กดูนะครับ แล้วก็ถ้อยเสียตัวนี้นี่เป็นเป็นอย่างนี้มาจากสำนักนนเลยใช่ไหม
ครับ
คือเป็นสีเขาเรียกว่าเป็นสีไทเทเนียม
สแตนเลส สแตนเลส
สแตนเลสเหรอนะอ๋อขึ้นสนิมไหมนะ
ใหม่ครับ
อ๋อโอเคครับนะมาดู ชุดด้านหลังนะครับกระทุ้งนี่เป็นของ Brembo ไหมนักเรียน
ของเดิมครับ
เดิมใช่ไหมครับไล่สายหักของอะไรนะ
โมลินครับ
โมลินสายหักของโมลินนี่แตกต่างจากของเอิญไหม
ราคาถูกกว่าครับ
อ๋อถูกกว่านะครับโลนี่เป็น ดี ไอ หรือเปล่าครับเนี่ย
ดีไอดีครับ
แท้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อเอ๊ะเดี๋ยวอาจารย์สังเกตเห็นไหมตัวสวิงอาร์มเนี่ยนักเรียนมันมันใช่สวิงอาร์มเดิมของมันไหม
เดิมครับ
เฮ้ยอาจารย์เห็นตัวที่มันมีตรงออกมาตรงนี้
ของตัว เอส อี ครับตัว
อันเอส อี ตัวพิเศษใช่ไหมครับ
ครับ
จะเป็นออกสีทองทองใช่ไหมครับตัวนี้เป็นตัวธรรมดาใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ นี่ครับถังดูด้านบนครับถังนี้ได้ปาดอะไรไหมนักเรียน
ไม่ครับ เดิมๆ
ถังเดิมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ อืมฝาครอบนะครับ
ฝาแต่งครับ
นี่ฝาแต่งนะครับเพื่อนๆของอะไร โรส ไม่รู้นะครับ แล้วก็ ให้ผมสังเกตนะครับเพื่อนๆรถค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ดูจากเรือนไม้นะ เรือนไม้นี่เบิกใหม่ไหมนะครับ
เดิมๆครับ บิว
อ่ามันจะมีเพื่อนๆครับจะมีตัววัดรอบดู redline ครับรถสองจังหวะสมัยก่อน redline อยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันรอบนะครับ ถือว่าเหลือๆนะครับเป็นรถที่รอบจัดเห็นไหมครับคูณพัน อาร์ พี เอ็ม นะครับ ก็จะมี เลขไมล์นะครับเป็นไมล์กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับดูเพื่อนๆดูครับ ดูลากได้ถึงสองสองศูนย์นะครับถือว่าสุดนะครับเกียร์น้ำมันนี่ใช้ได้ไหมครับหรือว่ามัน
วัดความร้อนครับ
เอ้าไม่ใช่เกียร์น้ำมันบ่
ไม่มีครับ
เอเค
แค่วัดความ
นะครับอ๋อถ้าเกิดวัดความร้อนอุณหภูมิขึ้นจริงๆใช่ไหม
ครับ
โอ้ถือว่าสมบูรณ์นะครับรถสภาพรถสมบูรณ์นะครับ โอเค หน้า ระบบนะครับ โอเคครับไม่สามารถสตาร์ทให้ฟังได้นะครับเพราะว่าเออไม่สามารถสตาร์ทให้ฟังนานๆได้นะครับ ก็ ถือว่าสุดนะครับคันนี้ครับที่ผมสังเกตดูใช้ได้เลยครับ โอเคนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็หาทุนในการแต่งรถให้นักเรียนด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์จบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ